คุณผู้ชมครับพระเจ้าตากสินมหาราชทรงทำสงครามเพื่อกอบกู้แผ่นดินจนทำให้พวกเรามีที่อยู่มีที่กินกันถึงทุกวันนี้แหละครับหนึ่งในพระราชกรณียกิจกู้ชาติของพระองค์ว่ากันว่าได้ก่อให้เกิดเรื่องราวลึกลับขึ้นที่วัดสุวรรณาราม สถานที่ได้ชื่อว่าเป็นลานประหารแห่งกรุงธนบุรี และเป็นสถานที่ที่หลายคนนะครับได้เผชิญหน้ากับผี หัวขาด
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยใครอยู่นั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยต่อ
โอ้ยมึงกลัวอะไรของมึงเนี่ย
กลัวนะเว้ยเล่นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มึงจะบอกมึงกลัวผีพม่า
ก็เออสิวะแถวนี้ตายไม่รู้กี่ศพไม่กลัวไง
โอ้ยสี่ร้อยกว่าปีแล้วพม่งพม่าอะไรกัน
นะ
โอ้ยพม่าลำฟ้าจาบามาตีกองพม่าลำฟ้าจาบามาตีกอง
พอจะมึงเจอดีสักทีเดี๋ยวรู้สึก
อะไรวะ โอ้ยป่านี่กลัวไปได้ พม่าลำฟ้าจาบามาตีกอง
ถ้าหากว่าทำมาลบหลู่ก็จะเกิดความลึกลับขึ้นมา
มาลำฟ้าดาวมาตีกองมาลำฟ้าดาว เอียงเจ้าคือเหรอ ไม่กลัว เอาดิวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผีผีหลอกเฮ้ย เขาจะเป็นเป้
ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังเสียกรุงศรีอยุธยา สงครามครั้งใหม่ก็ได้ก่อตัวขึ้น แม้ว่ากำลังพลจะน้อยแต่หัวใจที่รักผืนแผ่นดินไทยนั้นยิ่งใหญ่นัก เพียงเจ็ดเดือนต่อมากองทัพพม่าจึงต้องล่าถอยปล่อยให้คนไทยได้ครอบครองแผ่นดินเกิดอย่างเต็มภาคภูมิ คือพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวไทย พระมหากรุณาธิคุณแห่งมหาวีรบุรุษสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมัยนั้นพระเจ้าตากให้ผู้ที่เป็นหัวหน้ากองทัพมาพาทหารพม่านี้จะไปออกรบแต่เขาไม่ไม่ไปบางคนนี่ดื้อไม่ยอมออกรบ แล้วพระเจ้าตากก็เลยเรียกประชุม ว่าถ้าปล่อยไว้ก็คงจะเป็นอันตรายเป็นไส้ศึก คนเหล่านี้แหละจะกลับมาฆ่าเราเองในที่สุดก็สั่งประหารชีวิตตัดคอ
เฉลยศึกที่ปฏิเสธการสู้รบต้องจบชีวิตลงด้วยปลายคมดาบ เพราะในยามรวบรวมแผ่นดินให้มั่นคง จะห่วงหน้าพะวงหลังมิได้ ดังนั้นเฉลยศึกที่ปฏิเสธการสู้รบจึงถูกปฏิเสธให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ภายใต้ผืนดินบริเวณนี้จึงมีร่างไร้หัวของเฉลยสงครามถูกฝังไว้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
บริเวณที่เขาฝังที่เขาขุดพบเจอโครงกระดูกก็คือบริเวณลานจอดรถวัดสวรรค์ก็คือตรงนี้หน้าวัดปัจจุบันหันหน้าเข้าคลองบางกอกน้อย แถบแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยคือป่าช้าหมด โยมไปแล้วบริเวณนี้แหละ ที่เขาเล่าว่าเป็นที่ พบเจอ
พระมหาเฉลิมชัยได้พาทีมงานบันทึกลึกลับ ไปดูบริเวณที่เคยใช้เป็นลานประหารนักโทษ รวมทั้งพื้นที่ที่เคยเป็นป่าช้าฝังร่างไร้หัวของเฉลยศึกภายในบริเวณวัดและพื้นที่ใกล้เคียง แม้วันเวลาจะผ่านมานานนับร้อยปี แม้จะมีการขุดโครงกระดูกขึ้นมาหมดสิ้น แต่สิ่งที่ไม่ยอมหมดไปก็คือความลึกลับอาถรรพ์ของอดีตลานประหารแห่งนี้ แทบทุกพื้นที่ของวัดสุวรรณาราม แทบทุกแห่งในชุมชนรายรอบวัด ว่ากันว่าแทบจะทุกครัวเรือนล้วนมีโอกาสได้พบเจอกับความอาถรรพ์ของวิญญาณผีหัวขาดมาแล้วทั้งสิ้น จนต้องทำพิธีตั้งศาลเพื่อประดิษฐานพีระมิดสะกดวิญญาณ
เราจะเป็นเป้
พีระมิดที่โรงเรียนวัดสุวรรณารามก็ย้อนไปสมัยก่อนนี้เขาขุดเจอกำไลของนายกรองทหารพม่า
เรื่องลึกลับที่เล่าขานถึงอาถรรพ์ผีหัวขาด เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
เบื่อเบื่อเว้ย
ที่อยู่ใกล้ๆวัดสุวรรณาราม
ชีวิต ทำไมกูต้องมาทำงานอย่างนี้ด้วยวะ แต่ทำให้กูรวยได้นะ กูให้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย แสงอะไรวะ